สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวภัยใบช่องคำรณสวัสดี วันนี้นะคะ หนูจะลองนำมันฝรั่งที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ลองมาทำมันฝรั่งทอดกรอบรสบาร์บีคิว จะมีความกรอบอร่อยมากแค่ไหน จะเหมือนตามที่เขาขายตามห้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ก็จะมีมันฝรั่ง ใบเตย ผงบาร์บีคิว แป้งทอดกรอบ น้ำมันปาล์มสำหรับทอด และน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย นำมันฝรั่งของเรานะคะ มาปอกเปลือกออกก่อน ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิด เราออกไปดูหนังในโรงหนังไม่ได้ เราก็ ดูในบ้านแล้วก็ทำนะคะ มันฝรั่งเอาไว้ทานด้วย ประหยัดด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกแล้วก็เสี่ยง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสไลด์กันค่ะ ใช้มีดสองคมก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะแช่มันนะคะ ให้แป้งเขาออกแบบนี้ เวลาที่โดนน้ำมันก็จะแข็งๆนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ ให้แป้งของมันฝรั่งออก เดี๋ยวเราค่อยพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผึ่งนะคะ ให้แห้ง ถ้าใครต้องการทานแบบเร็วๆก็ใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ ซับน้ำ มันฝรั่งนะคะ ที่หนูผึ่งลมเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกแป้งกันค่ะ ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เวลาที่เราคลุกแป้งจะได้คลุกง่ายๆ ใส่ประมาณนี้พอค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ มาตักถุงนะคะ เขย่าแบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันที่หนูใช้จะเป็นน้ำมันปาล์มสำหรับทอด วิธีเช็คน้ำมันว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะคะ จุ่มลงไปก่อนค่ะ แผ่นหนึ่ง ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้แปลว่าใช้ได้นะคะ หนูจะใส่ทีละแผ่นนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกัน จะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ น้ำมันจะได้ไม่มีกลิ่น พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลย สะบัดน้ำมันออกค่ะ มันฝรั่งก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ กรอบน่าทานมาก โรยผงบาร์บีคิวลงไปค่ะ เป็นขนมทานเล่นแบบง่ายๆนะคะ ทำให้เด็กๆให้พ่อบ้านเอาไว้กินนะคะ ดูหนัง คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ทำใหม่ๆนะคะ อร่อยมากๆ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำมันฝรั่งทอดกรอบรสบาร์บีคิวทำไม่ยากใช่ไหมคะ กรอบอร่อยมากๆค่ะ คุณพ่อบ้านยังติดใจ ในส่วนของมันฝรั่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนำมาทำนะคะ โอเคค่ะ ผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ